น้ำร้อนลวก ไฟไหม้ ให้เจ็บร่าง แผลผุพองอีกอย่าง ช่างโชคร้าย จะนอนนั่ง พาตนทุรนทุราย ปวดร่างกายมียาทาอย่ากังวล เอาน้ำส้มสายชูกับมะนาว ผสมเข้า น้ำมันทาจะได้ผล สมุนไพรใกล้ตัวในครัวตน ที่ทุกคนหาได้ง่ายสบายใจ ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ ติดตามรับชมรับฟังเพจวัดคีรีวงศ์ หรือศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก 50 หมู่ 9 ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2563 ทุ่ม 30 นาที เกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่ 16 ในค่ำคืนนี้ จะมาให้เกล็ดสาระภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านเกี่ยวกับพิษ ไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลผุพองเกี่ยวที่เกิดจากไฟไหม้น้ำร้อนลวกแสบร้อนแสบไหม้ปวดแสบปวดร้อน เวลาเราท่านทั้งหลายประสบพบเจอ ปัญหาเหล่านี้ ถ้าไม่เป็นก็ถือว่าโชคดีแล้ว แต่หากว่าวันหนึ่งวันใดมันเกิดเป็นขึ้นมาเราก็ต้องจดจำวิธีการทำยา เกล็ดยาภูมิปัญญาไว้ ในค่ำคืนนี้ก็มาพบกันตามปกติ ในวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 25 ของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมช่วงนี้ก็หลายพื้นที่หลายจังหวัดก็ได้ปลดล็อกพรก.ปลดล็อกกิจการงานต่างๆก็ได้ดำเนินการไป ก็ขอให้คนไทยเราบางพื้นที่ที่ยังไม่ได้ปลดล็อกหรือว่ายังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ 100% ก็ อดทนสู้เพื่อให้ประเทศไทยเราพ้นวิกฤตภัยในครั้งนี้ แต่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ save ตัวเอง ติดปิดจมูก มีแมสหรือว่ามีเจลล้างมือ ดูแลสุขภาพกัน ก็ขอเจริญพรทุกท่าน ก่อนจะเข้าสู่รายการวันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ บทกลอนที่เมื่อกี้อาตมาได้พูดไป น้ำร้อนลวกไฟไหม้ให้เจ็บร่าง แผลผุพองอีกอย่างช่างโชคร้าย จะนอนนั่งพาตนทุรนทุราย ปวดร่างกายมียาทาอย่ากังวล ได้รับความอนุเคราะห์บทกลอนจากพระปลัดเจริญ หรือในนามปากกาว่าไผ่ไร่กอที่ท่านอุตส่าห์ รังสรรค์ บทกลอนให้ทุกค่ำคืน ก่อนอื่นทำความเข้าใจเรื่องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่กำลังประสบปัญหาคือหนึ่งถ้าหากว่าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพดังต่อไปนี้ นะคือ โดนน้ำร้อนลวก นะโดนน้ำร้อนลวก หรือ โดนหม้อที่มันร้อนๆและแผลมันผุพอง โดนพิษไฟ ไฟอาจจะเป็นไฟฟืนหรือไฟถ่านก็แล้วแต่ นะ มีอาการแสบร้อนแสบไหม้ มีอาการแสบร้อนแสบไหม้ในบริเวณที่เราเป็นจะเป็นมือเท้าหรืออวัยวะส่วนไหนก็ตามเมื่อโดน พิษไฟ หรือน้ำร้อนลวกหรือโดนเหล็กแดงที่มันภาชนะต่างๆที่มันตั้งอยู่บนเตาถ่านเตาไฟแล้วเกิดปรากฏว่ามัน ผุพอง และมันแสบร้อนแสบไหม้บางท่านก็บอกว่าเอายาสีฟันทาบ้าง บางท่านก็บอกว่าเอาว่านหางจระเข้บ้างคืนนี้เรามาทำความเข้าใจสิ่งแรกที่ เมื่อเราท่านทั้งหลายเจอปัญหาเกี่ยวกับ โดนไฟ โดนถ่านไฟหรือโดน น้ำร้อนลวก เกิดแผลผุพองแสบร้อนแสบไหม้สิ่งที่จะเตรียมต่อไปนี้นะหนึ่ง ที่อยู่ในครัวเรือนเลยโยมน้ำส้มสายชู นะ น้ำส้มสายชู เตรียมน้ำส้มสายชูไว้ในกรณีที่แผลของเรามันโดน ผุพองเป็นโดนไฟผุพองหรือน้ำร้อนลวกมันเป็นแผลผุพองเราก็ใช้สำลี ชุบกับน้ำส้มสายชูนะเอาสำลี เท น้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้ที่อยู่ในครัวเรือนที่อยู่ในบ้านของเราเอาสำลีชุบ นะชุบ อย่าไปทำให้แผลผุพองมันแตก ห้ามทำให้แผลผุพองมันแตกใช้สำลีชุบ น้ำส้มสายชูทา นะเบาๆอย่าให้ แผลผุพองมันแตก นะอย่าให้แผลผุพองมันแตกนี่กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองหากไม่มีน้ำส้มสายชูจะทำอย่างไร หากไม่มีน้ำส้มสายชูจะทำยังไง ก็ให้หาน้ำมะนาว นะโยมน้ำมะนาว บีบน้ำมะนาว นะบีบน้ำมะนาวแล้วก็ใช้สำลีชุบ มาแตะที่บริเวณถูกไฟร้อน ถูกไฟลวกถูกน้ำร้อนลวกแสบร้อนแสบไหม้แต่อย่าให้เมล็ดที่มันพองขึ้นมาเนี่ยแตกนะอย่าไปยุ่งมันเอาน้ำส้มมะนาวทา นะ หลังจากใช้น้ำมะนาวทาหรือน้ำส้มสายชูทาแล้วขั้นตอนต่อไปเพื่อจะรักษาอาการ ไม่ให้มันพุพองให้มันเป็นแผลเป็นให้มันเป็น เพื่อไม่ให้เกิดเป็นแผลพุพองและก็เป็นแผลเป็นรุ่งเช้าขึ้นมานะขั้นตอนต่อไป ให้ทำน้ำมันทานะให้ทำน้ำมันทาหนึ่ง นะโยมให้ทำน้ำมันทาหนึ่ง สุราโรงหรือเหล้าขาวหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนกินข้าว สุราโรงนะสุราโรงหนึ่งช้อนกินข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปูนใสที่ขยำจากปูนแดง น้ำปูนใสที่ขยำจากปูนแดงตักมาหนึ่งช้อนโต๊ะ สามอย่างรวมกันประกอบไปด้วย สุราโรงหรือเหล้าขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปูนใสหนึ่งช้อนโต๊ะนะเมื่อได้ทั้งสามอย่างนี้แล้วก็ใส่ภาชนะถ้วยเบื้องเคลือบใส่กวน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 ให้เข้ากัน กวนให้เข้ากันนะโยมกวนให้เข้ากัน แล้วก็ใช้สำลี จุ่มน้ำมันมาทา บริเวณที่เป็น แผลพุพองที่เกิดจากพิษไฟน้ำร้อนลวกดับพิษแสบร้อนแสบไหม้นะ อย่าให้เมล็ดที่มันพองแตกเด็ดขาดโยมนะอย่าไปทำให้หนังกำพร้าถลอกหรือเอา อะไรไปเขี่ยมันให้มันแตกนะ ใช้น้ำมันที่ผสมเหล้าหนึ่งช้อนชา น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนชาขออภัยน้ำมันมะพร้าว เหล้าเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำ ปูนใสหนึ่งช้อนโต๊ะสามอย่างได้สามช้อนโต๊ะพอดีกวนแล้วก็ใช้สำลีชุบ มาแปะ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  บริเวณที่เกิด บริเวณที่มันเกิด พิษ ไฟน้ำร้อนลวกแสบร้อนแสบไหม้แปะไว้นะ จะไม่เกิดอันตรายคือจะไม่เป็นแผลเป็น รุ่งเช้าแผลมันจะยุบจะไม่ปวดแสบปวดร้อน ไม่ปวดแสบปวดร้อน นะหมายเหตุ อย่าทำให้หนังกำพร้าหรือเมล็ดแตกเด็ดขาดนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเกล็ดยาภูมิปัญญาตอนที่16ว่าด้วย โดนพิษไฟ ไฟโดนไฟลวกโดนน้ำร้อนลวก โดนถ่านเพลิงโดนถ่านอะไรที่มันเป็นผุพองขึ้นมาเนี่ยนะใช้น้ำมะนาวล้าง น้ำมะนาวล้างหรือไม่มีน้ำมะนาวก็ใช้น้ำส้มสายชูจุ่มชุบกับสำลี หลังจากนั้นก็ไปทำน้ำมันในครัวเรือนใช้ได้ รับรองโยมชะงักนักแล เป็นประโยชน์แก่ชีวิตเราท่านทั้งหลายบางทีวันที่เราเข้าครัวเผลอไปโดนหม้อไปโดนกระทะแล้วมันผุพองไม่ต้องตกใจโยมมันปวดแสบปวดร้อนนะตั้งสติใช้น้ำส้มสายชูล้างทาแล้วก็ผลิตน้ำมันอันนี้คือเกล็ดยาอันที่หนึ่ง เวลาประกอบยาทำยาเราก็ต้องมีการเสกมีการอธิษฐานอาราธนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณปู่ชีวกหมอโกมารภัจหรือครูหมอยาอธิษฐานเหมือนกันเพราะถ้าญาติโยมทุกท่านที่ให้ความสำคัญก็จะได้ติดตามความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยาเกล็ดยาภูมิปัญญามาแล้วทั้งหมด16 ตอนแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเราจะใช้ยังไง แล้วก็จดไว้เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราอาจจะพลาด แล้วเกิด อุบัติเหตุเกี่ยวกับแผลผุพองแสบร้อนแสบไหม้ได้เอาละนะเจริญพรทั้ง80ท่านที่เข้ามา รับชมรับฟัง ไลฟ์สดของศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ หรือ ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านนะ จดไว้เป็นประโยชน์ต่อไปโยมต่อไปนะ ต่อไป ใครที่มีปัญหา ใครที่มีปัญหาดังต่อไปนี้นะใครนี่เป็นปัญหาดังต่อไปนี้ปัสสาวะไม่ออก นะปัสสาวะไม่ออกยังไม่พูดถึงนิ่วก่อนนะโยม คนที่มีปัญหาปัสสาวะไม่ออก หรือมีปัญหาเรื่องขัดเบา หรือมีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะออกเป็นเลือด มีปัญหาปัสสาวะออกเป็นเลือดนะ มีปัญหาปัสสาวะออกเป็นหนอง แมลงเข้าตาพอดี เนี่ยโยมแมลงเข้าตานิดนึง แมลงเข้าตาหมอแล้วคืนนี้ <laughs> ออกแล้วโยม คนที่มีปัญหา เกี่ยวกับปัสสาวะไม่ออกมีปัญหาเกี่ยวกับขัดเบา มีปัญหาเกี่ยวกับขัดเบา มีปัญหาเกี่ยวกับขัดเบามีปัญหาปัสสาวะออกเป็นเลือดมีปัญหาปัสสาวะออกเป็นหนองเตรียมไว้นะคนที่มีอาการดังต่อไปนี้หนึ่ง จดไว้เลยโยม ใช้รากของต้นกล้วยน้ำว้า นะจดไว้เจริญพรทุกท่านที่ ได้เข้ามารับชมรับฟังและก็จดไว้มาช้าก็เจริญพรกันหาทุกท่านไม่สามารถที่เจริญพรออกชื่อได้แต่ก็ขอว่าเจริญพรทุกท่านนะ ใช้รากของต้นกล้วยน้ำว้า นะ ไปขุดรากของต้นกล้วยน้ำว้ามาล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นให้ได้หนึ่งกำมือ นะ หั่นให้ได้หนึ่งกำมือ หั่นให้ได้หนึ่งกำมือเสร็จเรียบร้อย นำไปใส่ภาชนะหม้อเขียวหรือหม้อสเตนเลส เติมด้วยน้ำ1 ลิตร เติมด้วยน้ำ1 ลิตรต้มให้เดือด ยกลงจากเตาไฟ กรองน้ำไว้ กรองน้ำไว้ ให้รับประทานต่างน้ำ ให้รับประทานต่างน้ำ สรรพคุณของเกล็ดยาที่สองนี้ <coughs> จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะไม่ออก ปัสสาวะ เป็นเลือดปัสสาวะเป็นหนองและขัดเบาเขาเรียกว่าขัดเบา นะขัดเบาเพราะฉะนั้น นี่คือเกล็ดที่สอง เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะนะ ไม่ว่าจะหญิงจะชาย หรือจะเป็นประชาชนทั่วไปลูกเด็กเล็กแดงหรือใครก็ตามวิธีการทำเราทำความเข้าใจแล้วว่าใช้ รากของต้น กล้วยน้ำว้า ขุดมาล้างให้สะอาดหั่นให้ได้หนึ่งกำมือหยิบมาอย่างนี้หนึ่งกำมือต้ม ภาชนะที่เป็นสเตนเลสหรือหม้อเขียวน้ำ1 ลิตรต้มให้เดือดยกลงมาจากเตาไฟกรองน้ำเอากากออกว่าแต่น้ำรับประทานต่างน้ำรับประทานต่างน้ำประมาณนัก 3-4 วันโยม อาการที่มีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะไม่ออกขัดเบาปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะเป็นหนอง ก็จะ เห็นผล เมื่อเห็นผลแล้วก็กรุณาทำต่อไปประมาณสัก15 วัน หรือให้หายปกติก็ไม่เกิน30 วันโยมรับประทานพอหมดแล้วก็ทำดังปกติที่อาตมาว่าไปนี่อันที่หนึ่ง อันที่สองนะในกรณีที่มีอาการขัดเบาแล้วเป็นเลือดออกมาด้วยนะ ในกรณีที่เราปัสสาวะ ตอนแรกปัสสาวะแล้วพอสักพักมันก็จะมีเลือดมีหนองออกมาด้วยนะ ในกรณีที่เราปัสสาวะไม่ว่าหญิงหรือชาย ในกรณีเราปัสสาวะแล้วพอตอนปัสสาวะออกมา ไม่มีเลือดไม่มีหนองพอปัสสาวะได้สักพักหนึ่งมันก็จะมีเลือดมีหนองไหลออกมาด้วยนะอาการดังต่อไปนี้ เขาเรียกว่า มีอาการผิดสำแดงของการขัดเบา โบราณกาลก็เรียกผิดสำแดงของการขัดเบาเกี่ยวกับอาโปธาตุนะ ถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ให้ใช้ ตะไคร้ที่อยู่ในครัวเรือนนะ ตะไคร้ที่อยู่ในครัวเรือนของเรานะทั้ง5เลย หัว ราก ลำต้น ทั้งหมดเนี่ยของตะไคร้ไม่ใช่ตะไคร้หอมนะโยม ตะไคร้ที่อยู่ในครัวเรือนเอาทั้ง5เลย ถอนมา ไม่ใช่5ต้นนะ ถอนมา3ต้นตะไคร้ถอนตะไคร้มา3ต้นติดทั้งหัวทั้งเง่าทั้งรากทั้งลำต้นทั้งก้านยาวๆของมันเลยเอาไอ้ใบที่มันแห้งออกล้างให้สะอาดนะ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นทั้ง3ต้นหั่นบาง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  หั่นบางบาง แล้วตากแดดไว้1วัน นะ แล้วตากแดดไว้1วัน แล้วตากแดดไว้1วัน เมื่อตากแดดไว้1วันเสร็จเรียบร้อย รุ่งเช้า นะตากแดดเสร็จแล้วตอนเย็นเก็บด้วยนะไม่จะตากทิ้งน้ำค้างไว้นะโยม รุ่งเช้าก็เอาที่เราตากแดดไว้ทั้งหมดเนี่ยนะ มาต้มกับ น้ำ1ลิตรใส่ภาชนะที่เป็นสเตนเลสหรือหม้อเขียว ต้มกับน้ำ1ลิตรเลยโยมนะ เมื่อต้มกับน้ำ1ลิตรเดือดแล้ว ยกหม้อลงจากเตาไฟ ยกหม้อลงจากเตาไฟ เมื่อยกหม้อลงจากเตาไฟเสร็จเรียบร้อยเราก็กรองกากยาออก น้ำ ที่อยู่ในภาชนะก็รับประทานต่างน้ำ คือหมายความว่าหิวจะหิวช่วงไหนก็รับประทานได้ บรรเทาอาการ ขัดเบาเป็นเลือดหรือเป็นหนองในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะไม่ออกขัดเบาเป็นเลือดเป็นหนองนี่กรณีที่สองนะ กรณีที่สอง เพราะว่าเราท่านทั้งหลายบางที เราขัดเบาไม่ออกแต่ไม่มีเลือดบางคนขัดเบาออกมีเลือดแต่บางคนขัดเบาออกมีทั้งเลือดมีทั้งหนองอย่าไปตกใจโยมอย่าไปตกใจ ก็เจริญพร105ท่านที่เข้ามารับ รู้แล้วก็จดเกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่16แล้วก็เอาไปใช้เกิดประโยชน์นะเอาไปใช้เกิดประโยชน์ทุกท่านได้มาเรียนทำความเข้าใจทางไลฟ์สดทางศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านที่รับชมกันทั่วประเทศนะเมื่อชมแล้วกรุณาแชร์ไลค์ ถ้าเห็นว่าเป็นบุญเป็นกุศลไม่เป็นประโยชน์แก่บุคคลทั่วไป ก็กรุณา กดแชร์เผยแผ่ให้กับคนอื่นนะเอาต่อไป
อบตะไคร้ได้มั้ยคะ ถ้าฝน
อบตะไคร้ได้ไหมคะถ้าฝนตก ถ้าฝนตกมีคำถามเข้ามานะจ๊ะใครมีคำถามอะไร มีคำถาม เขาให้เอาแบบโบราณโยม มันคงไม่ตกทุกวันหรอกฝนนะโยม มันคงไม่ตกทุกวันหรอกโยม รอฝนแล้งก็ทำก็ได้ แต่ถ้าว่ามันตกจริงๆนะถ้ามันตกจริงๆ1 อาทิตย์แล้วยังไม่หยุดก็ต้องใช้วิธีการอบก็ได้นะโยม ถ้ากรณีมันอาทิตย์นึงนะฝนยังไม่แล้งก็ใช้วิธีการอบตะไคร้ก็ได้นะจ๊ะโยมมีคำถามขึ้นมาดอกพิกุลใช่ไหมคะท่านมีอยู่ค่ะจะส่งมาให้ ปรารถนาโอมาโอมากเจริญพรโยมที่จะส่งดอกพิกุลมาให้เจริญพรส่งมาได้เลยนะจ๊ะโยม เอาไว้ทำยาให้แก่โยมต่อไปนะจ๊ะ เราทำความเข้าใจแล้วนะเราทำความเข้าใจเรื่องเกล็ดยาเกี่ยวกับปัสสาวะแล้วต่อไป เราเคยมีปัญหาในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งพาใครดี เราเจอตามสื่อออนไลน์ต่างๆเจอตามหน้า Facebook ตามเพจต่างๆมั่งทาง YouTube บ้างบางคนก็บอกว่าเอานั้นดีอันนี้ก็ดีเนี่ยกรณีตัวอย่างเนี่ย วันนี้เป็นปัญหาที่หน้าทางเพจทาง YouTube ทาง Facebook ต่างๆเกี่ยวกับ ทับทิม นะเกี่ยวกับทับทิม ผลไม้ชนิดหนึ่งทับทิมมีคนถามอาตมามาเยอะเลยวันนี้โทรถามหลายสิบคนแล้วอาจารย์ทับทิมเนี่ยเขาใช้หยอดตาได้จริงหรือไม่ นะ นี่เป็นปัญหานะโยมการใช้ยาอย่างถูกต้องจะเกิดประโยชน์แก่ดวงตา การใช้ยาอย่างไม่ถูกต้องจะเกิดอันตรายกับดวงตานะนี่คือคำถามที่ถามมาเยอะเดี๋ยวจะทำความเข้าใจให้หายสงสัยเกี่ยวกับการใช้ ทับทิมเมล็ดทับทิมหยอดดวงตาแก้อาการของตาโรคตาต่างๆนะแต่ถ้าไม่เข้าใจ หรือกำลังใช้อยู่หรือจะใช้ก็รอฟังก่อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งใช้ก่อนนะโยม นะเอาพูดถึงปัสสาวะก่อนเมื่อกี้ ในกรณีที่เรามีปัญหา เกี่ยวกับนิ่วในที่นี้นิ่วในกระเพาะปัสสาวะโยม เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันบางทีปัสสาวะออกเป็นเลือด ขัดเบาออกเป็นหนองขัดเบาออกทั้งเลือดทั้งหนองมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะ ก็เรียกเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ อันนี้อันตรายโยม ถ้ากรณีเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ คือบางทีทั้ง ปัสสาวะออกเป็นเลือดบางทีปัสสาวะออกเป็นหนองบางที ปัสสาวะออกเป็นเลือดอย่างเดียว ไม่รู้จะทำยังไงเครียดมากเลย